ทำไมเราจึงไม่ชอบกัมพูชา นักท่องเที่ยวคู่นี้นะครับ แอดได้ทำคลิปคลิปหนึ่งไว้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ คลิปนั้นเกี่ยวกับการเปรียบเทียบระหว่างไทยกับกัมพูชา และขอแก้ที่ว่าเป็นคนอเมริกานะครับ นักท่องเที่ยวคู่นี้เป็นคนเนเธอร์แลนด์ ในคลิปนี้เขาอยากจะมาอธิบายบอกเล่า เรื่องที่เขากับแฟนนั้นได้ไปเที่ยวในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งคู่นั้นไปมาแล้วหลายๆประเทศ แม้แต่ในประเทศไทยเองก็เคยมาเที่ยวแล้ว และเขาบอกว่าอยากที่จะบอกเกี่ยวกับประเทศนี้ ที่ที่เขายืนอยู่ตรงนี้ริมแม่น้ำและก็มีรถวิ่งผ่านไปมา แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ประเด็นในการที่นักท่องเที่ยวคนนี้ออกมายืนพูดอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะถ่ายทำคลิป ประเด็นก็คือเขาไม่ค่อยจะพอใจกับประเทศนี้มากนัก ที่ที่นี่ก็คือกัมพูชา แต่มันไม่ใช่ว่าเขาจะเกลียดประเทศนี้นะครับ เขาบอกว่าเพราะโดยรวมๆแล้วประเทศนี้ก็เป็นมิตรกับเขาดีนั่นแหละแต่มันก็มีข้อยกเว้นในเรื่องใหญ่ๆอยู่ที่เขาได้เขียนและรวบรวมประสบการณ์ สิบ วันที่เขาอยู่ในกัมพูชา ว่าเขาได้พบเจออะไรมาบ้างในระหว่างการเดินทางและการท่องเที่ยว ก็มีอยู่หลายหัวข้อเหมือนกันนะครับที่เขาได้เขียนไว้สำหรับคนในกัมพูชานั้นใครได้มาดูก็ขอให้รู้ว่านี่ไม่ใช่วิดีโอที่จะแสดงความเกลียดชัง แต่เพราะว่าตัวของเขาและแฟนนั้นช่วงเวลาที่อยู่ในกัมพูชานั้น เขาทั้งคู่ก็สนุกกับมันดีที่ได้เที่ยวที่นี่และไปยังสถานที่ต่างๆ แต่แค่เรามีบางอย่างที่คิดว่ามันไม่ใช่ในมุมมองของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และที่เขาออกมาทำคลิปวิจารณ์นี้ก็เพื่อเป็นการที่คนกัมพูชาเองนั้น ควรที่จะปรับปรุงแก้ไข หากคุณคิดว่าคุณต้องการให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่บ้านของคุณเยอะๆ นักท่องเที่ยวได้พูดถึงข้อแรกเกี่ยวกับเรื่องของการจราจรนะครับชาวต่างชาติซึ่งเข้ามาเที่ยวในรูปแบบของแบ็คแพคเกอร์ การเดินเที่ยวชมเมืองสถานที่ต่างๆ แต่นักท่องเที่ยวคนนี้เขาบอกว่ามันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งเขาเหมือนกับไร้ตัวตน เพราะในเหตุการณ์นั้นเขาและแฟนกำลังที่จะข้ามถนน แต่มันไม่มีรถคันใดเลยที่จะหยุดให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคู่นี้ข้าม เขาบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนจะเอาชีวิตไปทิ้งกลางทาง มันไม่มีใครจอดรถเพื่อให้พวกเขาทั้งคู่นั้นข้ามไปยังอีกฟากหนึ่ง ถึงแม้ว่าที่ตรงนั้นจะมีสัญญาณไฟรถบอกสีเขียวเหลืองแดงเรียกว่ามาครบ แต่ทุกคนไม่สนใจในการข้ามถนนของเขาเลย ดูเหมือนว่าต่างคนก็ต่างเร่งรีบที่จะไปกัน เขาเกือบที่จะโดนรถชนไปนอนกองอยู่ข้างทางก็หลายครั้งแล้ว มันเหมือนไม่มีกฎหมายจราจรใดๆในประเทศนี้ ชาวต่างชาติบอกและเสนอว่าให้ช่วยเข้มงวดในเรื่องของการขับขี่และสัญญาณไฟกันหน่อยนะครับ ชาวเขมร ตรงประเด็นต่อมานะครับเกี่ยวกับอังกอร์วัดนักท่องเที่ยวได้บอกว่าวันนั้นเราอยากไปเที่ยวชมนครวัด เขาไม่คิดที่จะเข้าไปในวัดเพราะวันนั้นนักท่องเที่ยวทั้งสองคนนี้ได้เช่ามอเตอร์ไซค์มาแต่เขาบอกว่าทำไมถึงไม่มีอิสระในการขับขี่ในประเทศนี้เขาแค่อยากจะขี่เพื่อไปชมรอบๆตัววัดแต่ในขณะเดียวกันก็มีเจ้าหน้าที่เรียกรถให้เขาหยุดทั้งๆที่คนกัมพูชาคนอื่นๆนั้นแน่นอนคนกัมพูชาเองเป็นอิสระที่จะไปไหนมาไหนก็ได้แต่ทำไมตัวของนักท่องเที่ยวทั้งคู่กลับมีเจ้าหน้าที่ที่จุดตรวจเรียกให้เขาทั้งคู่หยุดแค่เพราะว่าเขาหน้าตาไม่เหมือนคนกัมพูชาหรือรูปร่างสีผมเมื่อเขาทั้งคู่หยุดรถเจ้าหน้าที่ก็ถามเขาว่าขอตั๋วเที่ยวชมนครวัดเขาบอกว่าเขาไม่มีเพราะเขาไม่ได้ซื้อมาความตั้งใจของนักท่องเที่ยวคือไม่คิดที่จะเข้าไปข้างใน เขาแค่จะขี่ชมอยู่รอบๆนอกไม่ได้คิดจะเข้าไปในตัววัดแต่เจ้าหน้าที่กลับบอกเขาว่าคุณจะต้องมีตั๋วนักท่องเที่ยวก็บอกเขาไม่มีเขาไม่ได้ซื้อมาเมื่อคุยกันอยู่ประมาณหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าคุณจะต้องไปซื้อตั๋วนักท่องเที่ยวก็บอกว่าราคาตั๋วอยู่ที่เท่าไหร่เจ้าหน้าที่ก็บอกกับนักท่องเที่ยวว่าอยู่ที่สามสิบเจ็ดเหรียญ สามสิบเจ็ดเหรียญนี่ตรงนี้แอดมินก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นราคาคนเดียวหรือว่าสองคนเมื่อนักท่องเที่ยวรู้ว่าราคาตั๋วสามสิบเจ็ดเหรียญซึ่งเขาคิดว่ามันแพงเกินไป แต่ในระหว่างที่ยืนคุยกันอยู่นั้นเขาก็คิดเหมือนกันว่าหากเขาไม่ยอมจ่ายณตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็คงจะไม่ยอมให้เขาไปไหนแน่ๆแม้ว่าเขาจะบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าจะออกกลับไปทางเดิมก็ตาม นักท่องเที่ยวบอกว่านี่มันเป็นการเลือกปฏิบัติที่เขานั้นรู้สึกไม่ดีเอามากๆเลย พอตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่านักท่องเที่ยวได้จ่ายเงินสามสิบเจ็ดเหรียญนั้นไป แล้วก็ได้เข้าไปชมในตัวนครวัดหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือตอนนี้นักท่องเที่ยวเขารู้สึกว่าไม่ดีเอามากๆเลยนะครับ ต่อมานักท่องเที่ยวได้คุยอีกประเด็นของเรื่องหนึ่งว่าเกี่ยวกับรถตุกๆมหาปลัยณที่แห่งนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเดินอยู่บนท้องถนนไม่ว่าคุณจะหัวแดงหรือหัวทองซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคือคุณพี่จะเดินแบบหลั่นล้าเที่ยวชมเมืองไม่ได้เลยว่างั้นล่ะจะต้องมีกลุ่มรถตุกๆหรือคนพวกนี้เข้ามาหาหรือตามรังควานอยู่ตลอดเวลานักท่องเที่ยวบอกว่าอิสระและเสรีภาพในการเดินเที่ยวชมของที่นี่นั้นรู้สึกไม่ดีเอาเลยทำให้เขานั้นไม่อยากที่จะนั่งรถตุกๆเรียกว่านักท่องเที่ยวนั้นเขาเอื่อมละอาไปเลยครับเขาเข้าใจว่าคนที่นี่ดิ้นรนเพื่อหาเลี้ยงชีพ แต่การที่คนที่นี่กระทำแบบนี้นั้นชาวต่างชาติเขารู้สึกไม่ดีชาวต่างชาติยังได้บอกอีกว่าหากคนพวกนี้เขาเป็นคนดี คือไม่พูดไม่คุยแต่มีความรู้สึกดีๆที่จริงใจให้กับชาวต่างชาติหากคนพวกนี้ไม่ขอเงินกับนักท่องเที่ยวตัวเขาเองนั้นยังรู้สึกว่ายังอยากที่จะให้ทิปมากกว่าแต่นี่มันไม่ใช่มันมีแต่เรียกเงินและก็ขอเงินเพิ่มกับเขา และก็มีเหตุการณ์บางครั้งการที่คุณเข้ามาประชิดตัวกับนักท่องเที่ยวนั้นสำหรับชาวต่างชาติแล้วเขามองว่ามันเป็นคุกคามชีวิตเขานะครับ ต่อมาก็เรื่องสถานที่ซึ่งโรงแรมที่เขาพักนักท่องเที่ยวบอกโดยรวมทั้งประเทศกัมพูชานี้เกี่ยวกับมารยาทและสามัญสำนึกนั้นอยู่ในระดับต่ำซึ่งมันเกิดความเข้าใจผิดกันขึ้นในโรงแรมที่เขาได้ไปพักเขานั้นรู้สึกแย่เอามากๆกับเหตุการณ์ประมาณว่าเขาได้โทรจองโรงแรม และเมื่อเขามาถึงตามที่จริงแล้วเขาควรจะต้องจ่ายค่าโรงแรม แต่การสื่อสารที่ผิดพลาด เพราะพนักงานโรงแรมไม่สามารถที่จะสื่อสารภาษากับเขาได้เลยพนักงานคงคิดว่าเขาจ่ายแล้วในตอนที่เขาโทรจองคงคิดว่าจะจ่ายออนไลน์นะครับเพราะคงจะกลัวในเรื่องของการ scam ซึ่งนักท่องเที่ยวเองเขาก็คงคิดว่าค่อยจ่ายตอนถึงโรงแรมแต่เมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาถึงโรงแรมก็ไม่ได้จ่าย เพราะพนักงานก็ไม่ได้ทวงถามเขาทำให้นักท่องเที่ยวคิดไปว่าเดี๋ยวทางโรงแรมก็คงจะคิดเงินกับเขาตอนที่เขาเช็คเอาท์ออกนั่นเอง แต่เมื่อถึงเวลาที่ใกล้จะเช็คเอาท์ก็ได้มี เอส เอ็ม เอส ข้อความจากโรงแรมส่งมาหานักท่องเที่ยวข้อความว่านักท่องเที่ยวได้จองห้องไว้อีกห้องหนึ่งแต่นักท่องเที่ยวก็บอกว่าเขาไม่ได้จองห้องไว้ เขาแค่จะถามว่ามีห้องว่างไหมและมันก็คงเป็นข้อความก่อนหน้านี้ที่นักท่องเที่ยวได้โพสต์ถามไว้นักท่องเที่ยวบอกว่าเขารู้สึกงงมากๆคงประมาณว่าเหมือนยืนงงในดง Cambodia เพราะต้องจ่ายเงินกันทาง PayPal แต่มันกลับใช้ไม่ได้ซิมมือถือก็ใช้ไม่ได้ในเรื่องของการสื่อสารด้านภาษานั้นก็สื่อสารกันไม่ได้แบบว่ามันมั่วกันไปหมดนักท่องเที่ยวบอกมันเป็นอะไรที่ไม่ดีเอามากๆทั้งที่ความผิดพลาดนั้นมันเกิดจากทางโรงแรมแต่เขานั้นกลับมาเป็นคนถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดระเบียบไม่สนุกเอาเลยในเรื่องแบบนี้ หัวข้อต่อมานะครับผู้ชายที่มายืนอยู่เหนือหัวตรงนี้คือนักท่องเที่ยวเขาได้บอกว่าเขาได้เข้าไปร้านอาหารแห่งหนึ่งและก็ได้สั่งอาหารมากินกันกับแฟนของเขาก็กินกันตามปกติ แต่จู่ๆก็มีกลุ่มผู้ชาย ทั้งเด็กโตและเด็กเล็กมายืนอยู่หัวโต๊ะอาหาร ในระหว่างที่เขานั่งกินอยู่กับแฟนนั้นประมาณว่ามองหน้าเขาและให้เขารีบๆตัดสินใจเหมือนว่ามายืนกดดันนั่นแหละครับตรงนี้ประมาณว่าอิมเมโจไตอิมเมโจไตนั่นแหละครับให้คุณพี่รีบส่งอาหารบนโต๊ะนั้นให้กับเด็กๆเหล่านั้นที่ยืนรออยู่ที่หัวโต๊ะ นักท่องเที่ยวบอกเขากินอาหารไม่ทันที่จะหมดเลยแบบว่ายังคงเหลืออาหารอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆแต่กลุ่มคนเด็กพวกนั้นกลับหยิบอาหารเขาไปอย่างหน้าตาเฉยเลย ครับฟังตรงนี้แล้วน่าสงสารหรืออย่างไรดี เรียกว่าปล้นอาหารกันเลยหรือกัมพูชาเหตุการณ์แบบนี้เกิดกับเขามาแล้วประมาณ สองถึงสาม ครั้งแล้วในประเทศนี้สามัญสำนึกทั่วไปแบบว่าแย่มากๆเขาไม่รู้จะบอกอย่างไรดีได้แต่แนะนำว่าคนกัมพูชาภาพลักษณ์ก็เหมือนกับมารยาทหากกัมพูชาอยากจะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มากกว่านี้เหมือนกับว่าให้มีมารยาทมากกว่านี้ ในหัวข้อต่อมานะครับ นักท่องเที่ยวได้พูดถึงเรื่องสถานที่ บริเวณที่เขาพักคือมีเสียงรบกวนมากๆ จากเสียงของรถไฟคือโรงแรมอยู่ใกล้สถานีรถไฟ คงจะเป็นช่วงแรกๆนะครับที่นักท่องเที่ยวได้มาพักที่นี่ เขาบอกว่าเขานอนไม่หลับกันเลย มันมีเสียงดังตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าและเที่ยงคืน และก็ยังมีเสียงสวดอะไรสักอย่าง เขาว่าเข้าใจว่าเป็นเมืองพุทธ แต่เมืองพุทธที่เขาเคยเห็นและประสบเจอนั้น สวดแค่ สองสาม นาทีแล้วก็จะหยุดไป หรือเมืองมุสลิมสวดก็ประมาณ สองสาม นาทีเช่นกัน แล้วก็จะหยุดไป แต่ที่นี่นักท่องเที่ยวบอก มันไม่ยอมหยุดเอาเลย เรียกว่ายาวไปยาวไป ต่อมานะครับมาของในเรื่องราคาที่ตั้งไว้ เรียกว่าเวอร์วังอลังการมาก อย่างกับกัมพูชานั้นกินอาหารพวกนี้เป็นอาหารหลัก ตรงนี้แอดได้คิดเองนะครับ นักท่องเที่ยวบอกการตั้งราคาของขนมปัง ขนาดเท่าประมาณฝ่ามือ ราคาที่ตั้งไว้ หนึ่งจุดเจ็ด ดอลลาร์ ราคาไทยก็ประมาณ สามสิบหก สามสิบเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ ตรงนี้ก็ประมาณสัก ห้าสิบกว่าบาทนะครับผม ซึ่งนักท่องเที่ยวบอกว่ามันเป็นราคาทางฝั่งยุโรปกันเลย มันจะแพงอะไรขนาดนั้น นักท่องเที่ยวยังได้บอกอีกว่าในสถานที่แบบนี้กัมพูชาแน่นอนที่เขาเห็น มีคนอดอยาก มีขอทาน และราคาขนมปังขนาดนี้ใครมันจะไปซื้อ และสถานที่ร้านก็ใช่ว่าจะมีแบบว่าเหมือนกับว่าเป็นเขตของนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวกัน ที่จะมีอยู่มากมาย คือเอาง่ายๆ จะขายใครว่าอย่างนั้นล่ะครับ ซึ่งราคามันไร้สาระเอามากๆในกัมพูชา นักท่องเที่ยวบอกว่าเขาไม่ยอมจ่ายแน่ๆในราคากับพื้นที่แบบนี้ ซึ่งตามข้อมูลของต่างชาติที่ได้คุยกันในโลกของโซเชียล เมืองแห่งการ scam คือว่ามันเป็นอะไรที่เขารู้กัน นักท่องเที่ยวเขาต้องการแค่มาพักผ่อนในวันหยุด มาในสถานที่ที่เพื่อเป็นการพักผ่อนและต้องการที่จะประหยัดในเรื่องของการใช้จ่าย ในราคาที่ถูกกว่า แต่ดูเหมือนว่ามันไม่ยุติธรรมกับนักท่องเที่ยวเอาเลย แบบนักท่องเที่ยวก็เลยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เขาไม่ควรที่จะพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ คือในกัมพูชานั้นจ้องที่จะเอาเปรียบและหลอกลวงนักท่องเที่ยวแบบเขาอยู่ตลอดเวลา นักท่องเที่ยวสงสัยว่าทำไมเขาจะต้องจ่ายราคาแพงๆกับสิ่งที่เขารู้เขาเห็นกับเมืองกัมพูชา คือเขารู้แล้วครับว่าขนมปังครัวซองจะขายใครได้ในพื้นที่แบบนี้ในราคาขนาดนั้น หากไม่ใช่นักท่องเที่ยว แต่คือที่นี่มันไม่ได้มีนักท่องเที่ยวมากมายอะไรขนาดนั้นที่จะมากินหรือมาซื้อครัวซองในราคา ห้าสิบ กว่าบาทนะครับ นักท่องเที่ยวได้บอกว่าในราคานี้เขาสามารถหาได้กับประเทศของเขาที่เนเธอร์แลนด์ มาต่อที่หัวข้อพนมเปญนะครับ เรื่องของมลพิษนักท่องเที่ยวได้บอกว่าที่นี่มลพิษมากมายมหาศาลกันเลยทีเดียว แอดเองก็งงนะครับ เพราะว่าไม่เคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับมลพิษในเขมรเลย ไม่ค่อยจะได้ยินกัน เขาบอกว่ามันไม่มีถนนหนทางที่มากมายนัก ไม่มีรถไฟฟ้า ไม่มีการจราจรที่ดี และยังพูดถึงกรุงเทพที่เขาเคยไปมา เขาว่ากรุงเทพนั้นมีรถไฟฟ้า มีรถใต้ดิน มีทางด่วนลอดอุโมงค์ แต่กัมพูชานั้นจะไปไหนรอบๆเมือง คุณต้องเดินไป หรือไม่ก็นั่งรถตุกๆนะครับ แต่การเรียกรถตุกๆ คุณอาจจะโดนโดนเข้ากับอะไรสักอย่างหนึ่ง เรียกว่าไปคุยราคากับตุกๆดู แต่ราคาที่คุณได้ประมาณว่าทำใจไว้ก่อนเลย นักท่องเที่ยวว่าเขาจ่ายค่าตุกๆต่อเที่ยว ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ดอลลาร์ ซึ่งเขาไม่รู้ว่าราคาจริงๆอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แต่มันก็แพงนะครับ นักท่องเที่ยวบอก และบางทีระยะทางแค่ สองถึงสาม กิโลเนี่ยยังคิดเขาถึง สิบ ดอลลาร์ นักท่องเที่ยวบ่นเสียใจนิดหน่อยว่ามันเป็นราคาซึ่งไม่ค่อยจะยุติธรรมเลยกับเรื่องแบบนี้ ซึ่งเขาว่าเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน ฟังแล้วน่าสงสารนะครับ กับชาวต่างชาติที่เจอมา เรียกว่ารีดสูบกันเลยทีเดียว ต่อมาเขาบอกผู้คนกัมพูชามักคิดว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคงมีเงินมากมาย เขาแค่บอกว่าเขาอยากที่จะมาเที่ยวในวันหยุดพักผ่อนของเขาในที่ที่เขานั้นจะใช้เงินแบบประหยัดในการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเขารู้ดีว่าเขาได้ราคานั้นมันเป็นราคาที่ไม่ใช่ราคาของคนท้องถิ่นที่ใช้กัน แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนร่วมนะกับการที่หลอกลวงเขานี้ในประเทศที่ scam ต่อมาเรื่องที่แย่ๆที่บ้าไปกว่านั้นที่นักท่องเที่ยวคนนี้ได้เล่านะครับ เกี่ยวกับคนขับรถ ตรงนี้นั้นนักท่องเที่ยวเขาได้บอกว่ามีการเรียกรถจากที่หนึ่ง ตรงนี้นักท่องเที่ยวเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเขาเรียกเองหรือว่าทางโรงแรมจะเรียกให้ แต่แอดคิดว่าน่าจะเป็นทางโรงแรมมากกว่านะครับที่ได้เรียกรถให้กับนักท่องเที่ยว ซึ่งนักท่องเที่ยวตรงนี้เขารู้สึกจะไม่พอใจเอาเป็นอย่างมากนะครับ เขาได้ประกาศและก็บอกชื่อบริษัทของรถขนส่งนี้ไว้เลยว่าชื่อบริษัท Sally Express และนักท่องเที่ยวยังได้บอกอีกว่าบริษัท Sally Express นี้นะครับให้คุณไปอ่านรีวิวถึงบริษัทนี้ตาม Google Review ได้เลย นักท่องเที่ยวได้บอกประชดเล็กๆว่าหากชีวิตคุณกลัวที่จะไม่ตาย หรือเบื่อหน่ายกับชีวิตให้คุณลองเรียกรถจากบริษัทนี้ดู Sally Express เรียกว่าให้เรียกบริษัทนี้มาใช้บริการดูนะครับ ถ้าใครคิดว่าจะไม่ตายแล้วหรือว่าชีวิตกำลังรันทด เมื่อรถมาถึงคนขับก็ได้ลงจากรถก็ยกกระเป๋าของนักท่องเที่ยวโยนเข้าไปในรถซึ่งนักท่องเที่ยวมองตากับแฟนของเขา เขาก็คิดว่าในกระเป๋าของเขานั้นมันมีสิ่งของมีค่าที่สามารถแตกหักหรือพังได้ เขาบอกถึงเรื่องนาฬิกา ซึ่งรถที่มารับนักท่องเที่ยวนั้นมันเป็นรถประมาณว่ามินิแวน ซึ่งด้านหลังวางกระเป๋าไว้อัดแน่นกัน แถมเบาะหน้าที่นักท่องเที่ยวได้ไปนั่งนั้นมันก็มีที่ว่างไม่พอที่จะวางขาแบบยืดสบายๆได้เลยและเมื่อคนขับได้ออกรถทันทีนั้นก็ยังไม่วายที่คนขับจะหยิบมือถือขึ้นมาคุย ตลอดเส้นทางคนขับได้คุยโทรศัพท์ตลอด ซึ่งนักท่องเที่ยวเขาก็มองแล้วก็ใจหายนะครับ เรียกว่าขับรถมือเดียว อีกมือหนึ่งก็คุยโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา นักท่องเที่ยวบอกระยะเวลา ห้า ชั่วโมงอันแสนปวดร้าวกับการขับขี่รถที่หวาดเสียวของพนักงานที่ถนนนั้นมันเป็นสองเลนแต่มันมีการก่อสร้างตลอดระยะเส้นทางซึ่งมันเป็นอะไรที่บ้าเอามากๆพอขับมาได้ระยะหนึ่งเขาบอกว่ามีรถคันหนึ่งตัดไปอีกทางหนึ่งเพื่อสลับเลนเหมือนกับเฉี่ยวอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อหลบอะไรมีเสียงดังเขากังวลมากในขณะนั้นความเร็วที่คนขับขับอยู่ประมาณหนึ่งร้อยซึ่งมันเป็นอะไรที่บ้าเอามากๆและเมื่อขับมาไม่นานก็วิ่งมาเจอกับทางสองเลนประมาณว่ามีมอเตอร์ไซค์ขับขี่กันไปมาและนักท่องเที่ยวยังได้บ่นอีกว่ามอเตอร์ไซค์ในประเทศนี้นั้นมันเหมือนกับเด็กสิบขวบที่ขับขี่กันเรียกว่าวิ่งสวนทางกันมาเลยในขณะที่รถเขาวิ่งความเร็วอยู่ประมาณหนึ่งร้อยต่อมาก็มีรถบรรทุกที่ขับตามมามันนึกจะเลี้ยวก็เลี้ยวแบบไม่สนใจไฟสัญญาณอะไรใดๆเรียกว่าไม่มีการเปิดไฟเลี้ยวอะไรเลยนึกจะเลี้ยวก็เลี้ยวหน้าตาเฉยกันเลยเกือบจะชนกับรถคันที่นักท่องเที่ยวนั่งมาและเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้คนขับรถที่ขับรถให้กับนักท่องเที่ยวก็ได้หยุดรถซึ่งนักท่องเที่ยวบอกว่าคนขับรถเขาได้จอดรถอยู่กลางถนนนั่นแหละแล้วก็ลงไปยืนเหมือนกับโทรศัพท์อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเขาไม่สนใจปัญหาเลยว่าในรถคันนี้มีนักท่องเที่ยวนั่งอยู่มันเป็นอะไรที่แย่เอามากๆเรียกว่ารถคันนี้จอดอยู่ตรงกลางถนนในตอนที่มีพวกเขานั่งอยู่ในรถและก็มีรถที่วิ่งด้วยความเร็วสวนกันไปมาตลอดเวลาทำไมมันไม่เลื่อนไปข้างหน้าเพื่อลงข้างทางแล้วก็คุยแต่ไอคนขับรถคนนั้นนักท่องเที่ยวยังได้บอกว่าเขาก็ยืนคุยโทรศัพท์อยู่บนถนนนั่นแหละซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่บ้าเอามากๆที่เกิดขึ้นกับเขาและแฟนมาอีกหัวข้อนะครับขอทานเด็ก ที่ไม่ธรรมดา คือครั้งแรกนั้นประมาณว่าสิ่งที่เขาพบเจอมานะครับ เห็นเกี่ยวกับประเทศนี้ที่มีขอทานอยู่มากมาย นักท่องเที่ยวก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของความยากจนขอเพื่อกินเพื่อให้อยู่รอดขอเพื่อประทังชีวิต แต่พอนักท่องเที่ยวคนนี้อยู่มาสิบวันนะครับเขาก็เริ่มที่จะรู้ว่าเขาเห็นอะไรที่มันบ่อยๆเข้าคือมันมีเหตุการณ์อยู่ที่หนึ่งนะครับที่หน้าโรงแรมของนักท่องเที่ยวเขาเจอว่าเด็กโตที่ขอทานอยู่แถวๆนั้นมันไม่ใช่เรื่องของความยากจนในตามที่เขาเห็นมันน่าที่จะเกี่ยวกับวัฒนธรรม คือมันเป็นอะไรที่เด็กต้องไปเรียนเพื่อทำงานสร้างอาชีพหรืออนาคตที่ดีกว่าแต่นักท่องเที่ยวบอกว่านั่นล่ะคืองานของเขา เขาทำอาชีพขอทานซึ่งตรงนี้ตัวของเขาเองพอจะมองออกว่าที่มีขอทานอยู่เยอะในประเทศนี้นั่นคือการทำงานของเขานักท่องเที่ยวก็ได้บอกกับตัวเองว่าพอกันทีเพราะเขาเคยคิดว่าความยากจนในคลิปก่อนๆที่เขาซื้อของให้เด็กๆขอทานนักท่องเที่ยวคนนี้ก็ได้รู้แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องของความอดอยากแต่มันเป็นเรื่องของวัฒนธรรม ที่เด็กๆเล็กๆเหล่านั้นตั้งใจที่จะขอทานเขาบอกเขาจะหยุดไม่ซื้ออะไรให้เด็กๆพวกนั้นอีกแล้วและยังทิ้งท้ายไว้ว่าคนกัมพูชาก็เป็นมิตรดีแต่สิ่งที่เขาเล่ามานั้นมันทำลายประสบการณ์ในการมองของเขา เขาบอกว่าเขาจะกลับมาเที่ยวกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้นักท่องเที่ยวได้อยู่ในกัมพูชาเป็นเวลาสิบวันแต่นักท่องเที่ยวบอกในตอนที่เขาจะกลับมานั้นเขาหวังว่าสิ่งที่เขาเล่ามามันจะได้รับการแก้ไขแล้ว และนักท่องเที่ยวยังได้สื่อว่าที่เขาออกมาบอกเล่าอย่างนี้อย่างนั้นอย่าโกรธและเกลียดเขาเลยบายบาย ครับนั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวคนนี้ได้เล่าเรื่องประสบการณ์การท่องเที่ยวของเขาในกัมพูชาสิบวันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นักท่องเที่ยวคนนี้ก็ได้พูดคุยถึงประเทศกัมพูชากับประเทศไทยไว้แล้วนะครับซึ่งแอดมินได้จัดทำคลิปไว้แล้วซึ่งไปหาดูกันได้นะครับในคลิปก่อนหน้านี้ ต่อมาเป็นเรื่องคอมเมนต์นะครับจากชาวต่างชาติครับคอมเมนต์แรกนะครับ เรียกว่าคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์จากชาวต่างชาตินะครับซึ่งทางช่อง Street Hunter ได้ปักหมุดไว้เลยนะครับ ได้บอกว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญเร่งด่วนสำหรับชาวกัมพูชาหากไม่มีการศึกษาที่ดีก็ไม่มีการปรับทัศนคติความรู้สึกถูกหรือผิดความมีน้ำใจแบ่งปันมารยาททางสังคมมารยาททางธุรกิจภัยพิบัติจะมาถึงชาวกัมพูชาอย่างแน่นอนฉันหวังว่ารัฐบาลกัมพูชาจะเข้าใจปัญหานี้นี่เป็นเรื่องใหญ่มากหากใครสามารถค้นพบจุดอ่อนของประเทศแล้วนำมาแบ่งปันให้สาธารณชนทราบเช่นนี้ฉันคิดว่าโลกสมัยใหม่ควรซื่อสัตย์ต่อกันในทุกด้านของสังคมและแม้แต่ในธุรกิจ ก็มีคนมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับซึ่งเป็นเจ้าของช่องนะครับ ตอบว่าพูดได้ดีแล้วก็มีคนอื่นมาตอบในคอมเมนต์นี้อีกนะครับเป็นชาวต่างชาติตอบว่าใช่ฉันเห็นด้วยกับคุณกัมพูชาต้องการศึกษาอย่างเร่งด่วนที่สุด ก่อนจะไปพัฒนาประเทศผมว่าถ้าคนโง่สุดท้ายประเทศก็ไม่มีวันพัฒนาล่าสุดได้ยินมาว่ากัมพูชากำลังขโมยวัฒนธรรมจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวเวียดนามไทยรวมถึงอินเดียด้วยชาวกัมพูชาไม่รู้จักการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแต่เลือกที่จะเลียนแบบประเทศเพื่อนบ้าน และก็คงอยู่ในคอมเมนต์แรกนะครับเป็นชาวต่างชาติมาบอกว่าถูกจริงเฉินไปเมืองไทยโดนตรวจพาสปอร์ตถึงสี่ครั้งเพราะมาจากกัมพูชาและค่าแท็กซี่อีกเพราะเราต้องการกลับโรงแรมเร็ว ต่อไปเป็นคอมเมนต์ของคนไทยนะครับฉันเป็นคนไทยและฉันสามารถตอบคำถามของคุณได้ว่า ทำไมตำรวจไทยจึงจับตาดูคนกัมพูชาเป็นพิเศษ และผมจะตอบโดยไม่มีอคติ หนึ่ง ในแต่ละปีมีคนอพยพเข้ามาทำงานผิดกฎหมายเป็นจำนวนมาก สอง ชาวไทยและกัมพูชามีรถที่ถูกขโมยจากไทยไปกัมพูชาเป็นจำนวนมากในแต่ละปีผ่านเขตแดนธรรมชาติซึ่งตำรวจไทยมักจับได้และมันเป็นปัญหาใหญ่จริงๆทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่มีราคาแพงๆคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวต่างชาตินะครับ คุณยังไม่เข้าใจว่าฉันหมายถึงอะไรฉันจะบอกให้คุณเข้าใจมากขึ้นย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วในประเทศไทยประชาชนไม่มีวินัยไม่ยืนต่อคิวรับบริการหรือซื้อสินค้าหรือไปเล่นกีฬาผู้คนทิ้งขยะทำให้บ้านเมืองสกปรกผู้คนมีมารยาททางสังคมน้อยไม่รู้จักอยู่รวมกันอย่างสามัคคีความตระหนักรู้ในความรับผิดชอบต่อสังคมยังน้อยเช่นเดินหาขยะบนพื้นแล้วเก็บไปทิ้งเองทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแหล่งแม่น้ำหรือช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อประสบปัญหาในชีวิตคอมเมนต์ต่อมาเป็นคนอเมริกันนะครับบอกว่าฉันเป็นคนอเมริกันและเคยไปเที่ยวทุกประเทศในอาเซียนความเห็นส่วนตัวว่านักท่องเที่ยวควรระมัดระวังที่สุดเมื่อไปเยือนกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นประเทศที่ทำให้อาเซียนเสื่อมเสียมากที่สุดมีนักท่องเที่ยวหลายคนที่โดนแบบนี้หาวิธีแก้ไขกันเถอะคอมเมนต์ต่อมาครับฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าชาวกัมพูชาจะมีมารยาทและความเข้าใจน้อยขนาดนี้น่าเสียดายภาพลักษณ์ของประเทศมากๆวิดีโอนี้ทำให้ฉันเข้าใจว่าประเทศกัมพูชาคืออะไรขอบคุณสำหรับข้อความทั้งหมดที่คุณเผยแผ่ไปทั่วโลกคอมเมนต์ต่อมาครับทำรายการที่คุณมองว่ามันไม่ดีและไม่เป็นธรรมกับนักท่องเที่ยวในประเทศไทยบ้างนะผมจะช่วยแชร์ให้ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบรู้เพื่อทำการแก้ไขถ้าได้ออกทีวียิ่งแก้ไขเร็วคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นชาวต่างชาตินะครับผมเห็นด้วยครับทำให้นักท่องเที่ยวได้เห็นกับตาแล้วให้รู้ว่าเป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวก็พอแล้วแล้วคนต่างชาติจะได้รู้ความจริงเพราะเราไม่สามารถตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวที่ต้องการการท่องเที่ยวแบบเสี่ยงตายได้แล้วเราทำได้แค่ประชาสัมพันธ์เวลานักท่องเที่ยวต้องการความช่วยเหลือคอมเมนต์ต่อมาครับประเทศนี้อีกแล้วฉันไปที่นั่นครั้งหนึ่งและเป็นครั้งสุดท้ายขอให้ทุกอย่างดีกับคุณทั้งคู่และดูแลพวกคุณด้วยคอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นกำลังใจให้กัมพูชาสู้ๆหวังว่าผู้นำจะพัฒนาระบบการศึกษาของประชาชนให้ดีกว่านี้และส่งเสริมให้มีทัศนคติที่ดีต่อเพื่อนบ้านมีจิตสาธารณะมากขึ้นอีก สิบถึงยี่สิบ ปีอาจจะฉลาดขึ้นเป็นกำลังใจให้ครับชาวกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาครับกัมพูชาไม่เหมาะกับนักท่องเที่ยวการท่องเที่ยวในกัมพูชาอันตรายหากคุณเป็นนักท่องเที่ยวโดนโกงหรือปล้นกัมพูชาเป็นประเทศที่สกปรกสภาพอากาศไม่ดีหากคุณคิดจะไปท่องแดนกัมพูชามันผิดมากก่อนจะตัดสินใจมาที่กัมพูชาคุณต้องเรียนรู้จากยูทูบเบอร์คนอื่นๆก่อนว่า กัมพูชาน่ากลัวแค่ไหนคนกัมพูชาไม่เป็นมิตรและพร้อมที่จะเอาเปรียบคุณตลอดเวลาตำรวจเชื่อถือไม่ได้แย่จริงๆก็มีคนมาตอบคอมเมนต์นี้ไว้ด้านล่างนะครับว่าฉันไปเที่ยวกัมพูชาเมื่อสี่เดือนที่แล้วชาวกัมพูชาเป็นมิตรมากกว่าคนไทยอย่างที่คุณเห็นว่ามีความคิดเห็นที่น่ารังเกียจไม่ดีเกี่ยวกับกัมพูชาต่อมานะครับเป็นข้อความจากคนไทยนะครับมาบอกหรือว่าเตือนเกี่ยวกับเรื่องของคอมเมนต์เราคนไทยอย่าไปคอมเมนต์อะไรซ้ำเติมประเทศเขาในช่องนักท่องเที่ยวต่างชาติเลยนะยังไงสิ่งพวกนี้ส่วนตัวเชื่อว่าพวกเราคนไทยก็รู้อยู่แล้วว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเป็นยังไงควรแนะนำและแสดงความเป็นห่วงต่อนักท่องเที่ยวที่เจอเรื่องแย่ๆก็พอเข้าใจว่าช่วงนี้เราเจอเขาเข้ามาปลุกปั่นด่าทอเราไม่ชอบเราก็อย่าไปยุ่งกับเขาให้เข้าแผนเขาเลยเรารักสงบแต่ยามรบเราก็ไม่ขลาดข้อความจากคนไทยนะครับ ข้อความต่อมานะครับ อย่างที่เฉินพูดไปก่อนหน้านี้พวกเขามีชื่อเสียงฉาวโฉนในทุกสิ่งที่คุณพูดพวกคุณสองคนดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากกัมพูชา ต่อมานะครับเยือนฟิลิปปินส์คุณจะรักและเพลิดเพลินที่นั่นทั้งธรรมชาติและผู้คนที่เป็นมิตรจากข้อความนี้นะครับก็มีเจ้าของช่อง Street Hunter มาตอบไว้ เราอยากไปเที่ยวฟิลิปปินส์มากหวังว่าคราวหน้าเรามาเอเชียเราจะได้ไปที่นั่น ต่อมานะครับฉันเห็นผู้ชายใน YouTube สุ่มบันทึกที่ฟิลิปปินส์ฉันแปลกใจที่ทุกคนยิ้มและเป็นกันเองมากฉันไม่เคยรู้จักฟิลิปปินส์ดีขนาดนี้มาก่อนต่อมานะครับหากคุณต้องการดูวัฒนธรรมก้าวหน้าแค่ไหนเพียงแค่ดูสภาพแวดล้อมจากสถานที่นั้นๆหากคุณเห็นขยะเต็มไปหมดแสดงว่าที่นั่นไม่ใช่ที่ที่ดีนักข้อความต่อมานะครับฉันพบประสบการณ์เดียวกันฉันจองโรงแรมค่อนข้างดีพนักงานน่ารักและเต็มใจให้ความช่วยเหลือแต่สถานการณ์ส่วนใหญ่นอกโรงแรมนั้นไม่ใช่การเดินทางที่ดีที่นครวัดพวกเขาขายขวดน้ำให้ฉันในราคา ห้าจุดหก เหรียญสหรัฐมันไม่มียี่ห้ออะไรเลยในขณะที่ประเทศไทยเพียง ศูนย์จุดสี่สี่ เหรียญสหรัฐสำหรับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ข้อความต่อมาครับหวังว่าคุณจะสบายดีและดูแลตัวเองด้วยคนกัมพูชาบางคนจะไม่ชอบความคิดหรือความคิดเห็นของคุณแม้ว่าเราจะหวังว่าจะนำไปใช้ในการปรับปรุงก็ตามข้อความต่อมาครับก็แนะนำว่าคงจะดีถ้ากัมพูชาดำเนินการเพื่อปรับปรุงความคิดเห็นของคุณต่อมานะครับพวกเขาไม่ยอมรับความจริงหรอกต่อให้คุณจะอธิบายเหตุผลอย่างไรคำตอบของพวกเขาคือไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรเลยและจะพยายามพูดแก้ตัวพร้อมกับโอ้อวดประเทศรอบข้างกัมพูชาว่าพวกเขาดีกว่าทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งทั้งที่สวนทางกับความเป็นจริงข้อความต่อมาครับให้กัมพูชารู้จักประชาธิปไตยแล้วเขาจะได้รู้ถึงการพัฒนาประเทศไม่ผูกขาดโดยผู้นำคนเดียวที่ขาดความชอบธรรม ต่อมานะครับ ฉันไปเที่ยวกับเพื่อน ฉันเริ่มโดนโกงที่ตมพอนั่งแท็กซี่จากชายแดนไปเสียมเรียบ นั่งรถตุกๆในเมืองราคาอาหารหน้านครวัดอยู่ที่จานละ แปดถึงสิบ ดอลลาร์ มันแพงมากๆ และมีขอทานมากมายที่คอยเข้ามารบกวนเรา เลยไม่กล้าไปกัมพูชาอีกเลย ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นคอมเมนต์จากชาวต่างชาติ และก็มีคนไทยบางส่วนนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจแอดมินจะได้หาข้อมูลหรือว่าเรื่องราวต่างๆ เอามาทำเป็นคลิปวิดีโอ